จุกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็มาสวัสดีเดือนแห่งความรักอีกแล้วนะครับ วันนี้มีอะไรให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ เขาเรียกแท่นอัดนะครับ แท่นอัด นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดู ชุดลูกปืน ET95 นะครับวันนี้ เผื่อพี่น้องที่ ซักถามมานะครับ ว่าเบอร์ลูกปืน ET95 ET11 นะครับ ว่าใช้ลูกปืนเบอร์อะไรบ้างนะครับภายในเครื่อง นะครับมีกี่ตับนะครับ แล้วก็จะให้พี่น้องดูนะครับว่าการประกอบลูกปืนข้อเหวี่ยง หรือลูกปืนตัวหนอนนะครับมันมีด้านที่ ใช่และไม่ใช่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู การประกอบ ลูกปืนตัวหนอนหน่อยนะครับ ฝั่ง NF 309นะครับ ในนอกเมื่อตะกี้นี่ แกะหรือยังนะครับ เอาไปไว้ไหนแล้ว NF 309นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับ หาเจอแล้วครับ เอา นี่นะครับลูกปืนตัวนี้นะครับ NF 309 C3 นะครับ ฝั่ง ด้านขวานะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งล้อชี้แรงนะครับตัวที่มีลิ่ม ตัวอ้วนนี่นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งล้อชี้แรงนะครับ ก็จะให้ดูฝั่งนี้นะครับนี่ มันจะเขียนว่า NF 309 C3 นะครับ นี่ เราจะประกอบ ฝั่งนี้เข้ามาแบบนี้นะครับนี่ ฝั่งที่มนๆแบบนี้นะครับเอาออกแล้วก็ฝั่ง ที่หน้าเรียบแบบนี้เราจะเอาเข้านะครับนี่แบบนี้ แบบนี้คือ ด้านที่ถูกนะครับ ถ้าเรา ประกอบ แบบนี้ไม่ได้นะครับผิดนะครับนี่ ต้องเอาเข้าแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ ฝั่งตัวหนังสือนะครับนี่ เอาเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กันลืมนะครับ เคยเจอนะครับบางคันนี่แกะออกมา อัดลูกปืนเข้า อีกฝั่งนะครับคนละด้านนะครับนี่ แบบนี้ผิดนะครับฝั่งนี้ ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับ แล้วก็อัดลูกปืน แล้วก็ตามด้วยเฟืองข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้ ก็มาดูชุดลูกปืนนะครับ ET95 นะครับ เผื่อพี่น้องไปซื้อนะครับ ก็ดูจากนี่ไปเลยแล้วก็ไปสั่งซื้อลูกปืนเลยนะครับ ก็เริ่มจากลูกปืน ลูกเบี้ยวก่อนนะครับ ลูกปืนแคมนะครับนี่ลูกปืนแคมตัวนี้ เบอร์6204นะครับนี่6204นะครับ ของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ นี่ครับ6204นะครับ หนึ่งตัวแล้วนะครับ6204แล้วก็ตามด้วย ลูกปืนสมดุลนะครับ สมดุลมันจะมีฝั่งหนึ่งตัวเล็กนะครับฝั่งหนึ่งตัวใหญ่นะครับ ก็ให้ดูฝั่งตัวเล็กนะครับ ก็เป็น เบอร์6205นะครับ6205มันจะใช้2ตัวนะครับ balancer บน1ล่าง1นะครับฝั่งตัวในตัวเล็ก2ตัวนะครับ สมดุล1และสมดุล2นะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกปืน balancer 1และ2นะครับ ตัวนี้ เคยมีพี่น้อง ทักมาถามนะครับเพราะว่าซื้อ เบอร์นี้นะครับแต่มัน ไม่มีกิ๊บล็อกนะครับ เป็นเบอร์6207นะครับ6207นะครับต้องดูดีๆนะครับ6207เหมือนกันแต่ว่า มันจะต้องมีกิ๊บล็อกฝั่ง ขอบลูกปืนแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ บางๆเนี่ยนะครับ มันก็ เดี๋ยวให้ดูรหัสนะครับ เขาเขียนว่า6207 NR นะครับเนี่ยจำดีๆนะครับตัวข้างหลังเนี่ยนะครับ NR นะครับ ใช้2ตับนะครับ บนและล่าง ฝั่งตัวใหญ่ นะครับ มาเป็นคู่เลยนะครับนี่ชุดนี้ balancer เล็กกับใหญ่นะครับแล้วก็ ตามด้วย ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวที่ให้พี่น้องดู ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเบอร์ 6309 UC นะครับ หรือไม่ก็ NF 309 C3 นะครับนี่ กล้องซูมไม่ชัดนะครับ NF 309 C3 นะครับ ฝั่งตัวหนอนนะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ลูกปืนข้อเหวี่ยงฝั่ง ล้อช่วยแรงนะครับเอามีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปไวๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น BL 310 NR นะครับ นะครับ ข้างนอกมีเสียงรบกวนนะครับเดี๋ยวจะไปกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ